สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำพุดดิ้งสตรอเบอรี่นมสดค่ะ สาวกสตรอเบอรี่ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ ยิ่งถ้าได้ทานเย็นๆชื่นใจจริงๆเลย ไปค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากการทำซอสสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะ ใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เคี่ยวไฟปานกลางจนได้เนื้อสตรอเบอรี่ให้นิ่มลงนะคะ พอเนื้อเขานิ่มลงแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ที่บดบดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือจะใช้ทัพพีบดบดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพอแล้วนะคะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำในส่วนของพุดดิ้งกันค่ะ ก็จะมีนมสด นมข้นจืด น้ำสะอาด ผงวุ้น นมข้นหวานค่ะ เทส่วนผสมไปได้เลยค่ะ สำหรับนมสดเพื่อนๆจะใช้เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์หรือนมกล่อง ยู เอส ที ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำขายแนะนำเป็นนมกล่อง ยู เอส ที ค่ะ ต้นทุนจะได้ไม่สูงมาก สำหรับสูตรและรายละเอียดสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เราจะคนให้เข้ากันแล้วพักไว้ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปตั้งเตากันค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆต้องคนจนกว่าเขาจะเดือดค่ะ พอเดือดแล้วยกลงจากเตาได้เลยนะคะ ตอนนี้ซอสสตรอเบอรี่ของเราเย็นตัวลงแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยกันค่ะ ตักใส่ถ้วยสองช้อนชานะคะ ถ้วยแบบนี้จะเป็นถ้วยพุดดิ้งขนาดหกออนซ์ค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเตรียมซอสสตรอเบอรี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อพุดดิ้งลงไปได้เลยค่ะ จะใส่เนื้อพุดดิ้งประมาณใส่สามส่วนสี่ของถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ top ด้วยนมสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอใส่พุดดิ้งครบหมดทุกอันแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดาเพื่อให้พุดดิ้งเซ็ตตัวค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมนมสำหรับราดหน้าพุดดิ้งกันค่ะ ใช้นมสด หนึ่ง ลิตรค่ะ หรือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ นมข้นจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม นมข้นหวาน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากัน แล้วตั้งไฟปานกลางค่ะ รอจนกว่านมจะร้อนนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นเดือดค่ะ พอนมร้อนจะมีไอน้ำระเหยขึ้นมาค่ะ แบบนี้ก็ปิดเตาได้เลยนะคะ ตอนนี้พุดดิ้งที่เราแช่เย็นไว้ก็เซ็ตตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะราดด้วยนมสดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วนำใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แช่เย็นไว้ สองถึงสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถไปทำขายได้นะคะ ใช้วัตถุดิบน้อยและต้นทุนก็ไม่สูงมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเนื้อพุดดิ้งเด้งดึงแบบนี้เลยค่ะ และข้างใต้จะเป็นซอสสตรอเบอรี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มีความอร่อยอมเปรี้ยวอมหวานลงตัวมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ